ช่วงคนไทยชวนเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
คนไทยชวนเที่ยววันนี้ อิ๋งอิ๋งชวนท่านผู้ชมมาทาน Sunday Brunch กับห้องอาหาร River Barge ที่ออกแบบตกแต่งใหม่ได้อย่างหรูหราและลงตัวนะคะ ของชาเตรียม Riverside ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสายน้ำเจ้าพระยา และออกแบบตกแต่งโครงสร้างให้เหมือนกับคอเรือสุพรรณหงส์นะคะ กับอาหารที่หลากหลายและคัดสรรอาหารที่มีคุณภาพอย่างดีมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ ห้องอาหาร River Barge นะคะได้นำเสนอ Sunday Brunch สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการอาหารที่เขาคัดสรรคุณภาพอย่างดีมานำเสนอนะคะ เรียกว่าวันอาทิตย์วันสุขสันต์ของครอบครัวเนี่ยไม่ควรพลาดทีเดียวค่ะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย3และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณมาทาน Sunday Brunch กับครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้ทานของหวานบุฟเฟ่ต์ซึ่งไม่คิดราคาเพิ่มนะคะทานให้เต็มอิ่มไปเลยค่ะ กับบรรยากาศที่หรูหราริมแม่น้ำเจ้าพระยา และอาหารที่หลากหลายคัดสรรคุณภาพเยี่ยมมาอิ๋งอิ๋งว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ดูสิคะว่าอาหารมากมายขนาดไหน อาหารที่จัดเตรียมมาให้เราวันนี้นะคะ มากมายหลากหลาย อย่างเคาน์เตอร์นู้นนะคะซีฟู้ดล้วนๆค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานเนื้อแกะย่างจากนิวซีแลนด์ต้องไม่พลาดนะคะ เพราะที่นี่เขา grill และย่างเสิร์ฟแบบทั้งตัวเลยค่ะ และสำหรับนะคะคนที่ชอบทานของหวานแบบอิ๋งอิ๋งนะคะไม่ควรพลาดค่ะ ถ้าคุณมาทาน Sunday Brunch เนี่ยคุณสามารถทานของหวานและอาหารทุกอย่างที่เห็นในวันนี้ได้ทั้งหมดนะคะ รวมทั้งชาหรือกาแฟด้วย พิเศษสุดๆแบบนี้เลยนะคะ กับวันอาทิตย์ที่น่าจะมีความสุขร่วมกันกับครอบครัวอย่างอบอุ่นนะคะ กับ Sunday Brunch ของโรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์เจริญกรุง 70 ห้องอาหาร River Barge EingEing recommend นะคะว่าอาหารเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแน่นอนค่ะ
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ